สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบมชาแน
เข้าสู่แบมเบ
ลนะคะ ทุกคนค่ะ
ล
น้องเบลนางลงมือนี่อากาศร้อนนะคะ ทุกคน
แบมชาแน
อากาศร้อนหลายหลายอากาศร้อนบ่น้องเบลล่า อากาศร้อนไหมคะ อากาศร้อนไปบัดนี้นี่แม่สิเว้าเรื่องการขับถ่ายนะคะ ทุกคนน้องแบมก็มีปัญหาการขับถ่ายขับถ่ายยาก สองถึงสาม มื้อก็มีนะคะ ขับถ่ายเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ทุกคนอากาศร้อนแล้วก็สิอยู่กับการกิน การอยู่การกินเราพร้อมบางเทื่อกินแล้วการ อ่าขับถ่ายเราก็ไปตามอ่าอากาศไปตามการกินของเราพร้อมนะคะ ทุกคนที่นี่น้องแบมอยากมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะค่ะว่าเป็นหยังเป็นหยัง บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่บางคนเป็นบ่อยๆจนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนตอนแรกน้องแบมก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราเคยมีปัญหาแบบนี้มาตลอด แต่เราก็เราก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นเป็นโรคเรื้อรังนะคะ ทุกคนบัดทีนี้มันสิมีปัญหาในอนาคตก็คืออ่าการกิน ทางเดินอาหารของเราเกี่ยวกับลำไส้เวลาเรากินแล้วการขับถ่ายของเรา มันย่อยยาก มันย่อยยาก มันย่อยยากว่าซั้น มันย่อยยากนะคะ ทุกคนที่นี่มันก็เฮ็ดให้การขับถ่ายของเราขับถ่ายยากได้เป็นไปได้นะคะ ทุกคนน้องแบมก็เลยไปศึกษากับคุณหมอท่านหนึ่งที่เพิ่นดูแลเกี่ยวกับการทาน แล้วก็มาเว้าในเรื่องของ การขับถ่ายนี่ล่ะค่ะ ไปพ้อคุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าเรามีปัญหาแบบนี้มันมันจะอันตราย คือมันสิเป็นโรคเรื้อรังได้ในอนาคตก็คืออ่ามะเร็งในลำไส้แล้วก็เป็นโรคริดสีดวงขับถ่ายยากถ่ายกะปริดกะปรอยเฮ็ดให้การขับถ่าย อ่าถ่ายก้อนแข็งหรือบาดก้นเราก็ได้นะคะ ทุกคนมันก็สิเจ็บแสบตรงก้นของเรานะคะ ที่นี่ การที่เป็นปัญหาของโรคลำไส้หรือโรคกระเพาะเนี่ยมันก็เกิดจากการกินอาหารแล้วก็ กะทางเดินของ อ่าของลำไส้ของเรานะคะ ทุกคนเอิ้นง่ายๆว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้น้องแบมก็เลยฟังเพิ่นมานะคะบัดทีนี้มันมันมันอยู่ในเคสที่น้องแบมน่ะกินโปรตีนโบต้าพีกินออกกำลังกายอยู่แล้วบัดทีนี้มันก็มีสินค้าตัวหนึ่งที่อ่าเขาเอิ้นว่าพรีไบโอติกนะคะ ทุกคนพรีไบโอติกน่ะจะเป็นจุลินทรีย์ดีในร่างกาย ถ้าผู้ใดมีจุลินทรีย์ดีในร่างกายมากเพียงพอมันก็สิช่วยให้การขับถ่าย ดีขึ้นนะคะ บางคนก็เกิดจากการกินอ่าอาหารแล้วจุลินทรีย์ดี อ่าในร่างกายมันน้อยมันก็เฮ็ดให้ท้องอืดแล้วก็การขับถ่ายก็ยากนะคะอันนี้เว้าเรื่องขับถ่ายโดยตรงนะคะถ้าผู้ใดเป็นปัญหาหรือผู้เฒ่าผู้แก่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เฮาเป็นปัญหาขับถ่ายขับถ่ายยากแล้วลีโตนเพิ่นแฮ่งเป็นผู้เฒ่ากินกับกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บขับถ่ายยังสิมายากอีกนะคะทุกคนลิโตนเพิ่นนะคะหรือผู้ใดเห็นว่ามันมีประโยชน์หรือเห็นว่าน้องแบมออกมาแชร์เนี่ยอ่าอยากจะลองนะคะทุกคนลองเลยนะคะทุกคนคะไปหาซื้อตามร้านขายยาก็ได้หรือสนใจผลิตภัณฑ์ก็สั่งซื้อกับน้องแบมได้นะคะน้องแบมก็สินี่นะคะทุกคนเป็น พรีไบโอ นะคะ พรีไบโอ พรีไบโอติกก็คืออาหารของโปรไบโอติกโปรไบโอติกนะทุกคนเป็นอาหารของลำไส้นะคะทุกคนก็เอิ้นง่ายๆว่าจุลินทรีย์ดีในร่างกายที่มันอยู่ในลำไส้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะทุกคนน้องแบมก็สิกินอาหารอาหารแบบใดก็ตามที่เฮากินยามมื้อเช้ายามมื้อแลงแนะนำให้กินอ่าหลังอาหารมื้อแรกกับมื้อสุดท้ายของวันนะคะทุกคนขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนการปรับตัวกับปรับสมดุลในร่างกายน้องแบมก็เริ่มกินหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้าแต่ว่าบ่ค่อยได้กินอาหารเช้านะคะก็สิกินตอนสายๆนะคะหลังอาหารหนึ่งแคปซูลนะคะหลังอาหารตอนเย็นมื้อสุดท้ายก็กินอีกนะคะหนึ่งแคปซูลนะคะทุกคนมันสิซอยได้มันสิซอยได้หลายเลยล่ะค่ะเรื่องอ่ากลิ่นตัวกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นปากนะคะทุกคนเนาะมันซอยได้นี่เลยค่ะน้องแบมก็จะกินหนึ่งแคปซูลเป็นเม็ดสีขาวๆนะคะทุกคนเป็นแคปซูลสีขาวๆเนาะถ้าผู้ใดแบบตดเหม็นกินน้องสาวกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นตัวแรงนะคะทุกคนมีกันแทบทุกคนพอเราทานประจำทุกวันน่ะกลิ่นมันก็จะลดลงกลิ่นมันจะลดลงเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะทุกคนจากใครที่มีปัญหากลิ่นแรงๆนะคะนี่เลยค่ะน้องแบมก็จะกินนะคะเนาะมื้อนี้ก็อาจสิช่วงแลงๆอาจสิพาลูกชายกับลูกสาวไปทำคลิปนะคะทุกคนเนาะไปทำคลิปแบบใช้ชีวิตแบบคนอีสานแบบบ้านๆแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบ่งปันกันขับถ่ายผู้ใดที่มีปัญหานะคะทุกคนเนาะผู้ใดที่มีปัญหาก็แนะนำหรือขอสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะหรืออยากจะแนะนำให้น้องแบมอ่าแนะนำแบ่งปันแบบใดต่อนะคะทุกคนแบบนี้ก็ได้นะคะคือพรีไบโอนี่ทุกคน คืออ่าน้องแบมน่ะจะเลือกกินแค่วันละหนึ่งแคปซูลนะคะทุกคนวันละหนึ่งแคปซูลเราจะเลือกกินหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเย็นก็ได้หรือผู้ใดที่มีปัญหาขับถ่ายหนักๆนะน้องแบมบ่ได้มีปัญหาขับถ่ายแบบหนักจนเกินแบบว่าคือแบบ ห้าถึงเจ็ด วันน่ะต้องอาศัยพวกไฟเบอร์ต้องกินไฟเบอร์ยาระบายประจำนะทุกคนเนาะนั่นล่ะค่ะทุกคนเลิกกินถ้าผู้ใดกินพวกไฟเบอร์หลายๆมันสิส่งผลให้เกี่ยวกับลำไส้ของเรามีปัญหาระยะยาวในอนาคตได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรากินพรีไบโอเนี่ยทุกคนเป็นเป็นคือถ้าเราบ่อยากกินพรีไบโอกินได้จากอาหารตรงใดน้องแบมอ่ากินจากนมเปรี้ยวแล้วก็อ่าโยเกิร์ตนะคะทุกคนนี่นมเปรี้ยวก็สิมีจุลินทรีย์ดีนะคะทุกคนในโยเกิร์ตก็จะมีจุลินทรีย์ดีแต่บางคนเพิ่นก็บ่มักกินนะคะโยเกิร์ตแล้วก็อ่านมเปรี้ยวก็เลือกที่มันหวานหน่อยนะคะถ้าถ้ากินหวานหลายก็สิอ้วนตามมาได้อย่างเสียอย่างก็บ่เอานะคะทุกคนแต่ถ้าทุกคนอยากได้ทั้งสุขภาพดีแล้วก็การการเป็นการเป็นที่คิดว่าเจ้าของสุขภาพเริ่มบ่ดีแล้วพรีไบโอซอยได้นะคะ พรีไบโอบายโบต้าพีนะคะถ้าผู้ใดยังคิดว่าบ่กล้ายังบ่กล้ากินนะคะทุกคนยังบ่กล้ากินกะทุกคนลองไป search หาเบิ่งก็ได้ พรีไบโอบายโบต้าพีทุกคนกะเข้าไปค้นหาเบิ่งเพิ่มเติมนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเพื่อความไว้เนื้อเชื่อใจว่าน้องแบมมามาเว้าให้ฟังอาศัยขายไปพร้อมบ่น้องแบมน่ะขายขายมาโดนแล้วค่ะขายมาโดนเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะทุกคนเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็อยากมาเว้าให้ทุกคนฟังพร้อมพรีไบโอซอยในเรื่องของใครที่อ้วนง่ายระบบเผาผลาญพังแล้วก็เป็นสิวเรื้อรังสิวที่หลังสิวสิวสิวหน้าสิวที่ในในตัวของเรานะคะทุกคนบางคนก็เป็นสิวที่หลังบางคนก็เป็นสิวเรื้อรังที่ใบหน้ารักษาบ่ค่อยหายนะคะพรีไบโอตอบโจทย์เพราะว่ามันมันสิเริ่มดูแลฟื้นฟูจากลำไส้ของเราเลยถ้าลำไส้ของเรามันดีสุขภาพของเราก็สิดีตามมานะคะทุกคนค่ะเนาะกะประมาณนี้เลยค่ะน้องแบมก็สิมาแนะนำประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะบ่มีหยังหลายลูกก็อ้วนอัวนะคะน้องเบลมานั่งข้างนี่ลูก
ไปไปโอ
หืม น้องเบลมานั่งข้างแม่เด้อน้องแบมสิพาแม่แบมสิพาลาทุกคนไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องแบมก็มาแบ่งปันในเรื่องของการทานพรีไบโอนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ผู้ใดที่มีปัญหาระบบขับถ่ายอ่าถ่ายกระปิดกระปอยท้องอืดกินอาหารบ่ย่อยแนะนำให้กินพรีไบโอนะคะทุกคนแต่การกินของแต่ละคนขึ้นอยู่กับสุขภาพของแต่ละคนนะว่าเป็นหนักเป็นหลายเป็นหน่อยเป็น
เดี๋ยว
แค่นิดเดียวแต่อยากดูแลเบื้องต้น อยากดูแลเพื่อสุขภาพเจ้าของนำนะคะ ทุกคนค่ะน้องแบมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้น้องแบมก็สิขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
แม่
บ่เจ็บบ่จนกันทุกคนนะคะ
แม่
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย